สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยจิรภาส เจ้าหน้าที่หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ วันนี้จะมานำเสนอคลิปดีๆ คือการลงสีบนภาพการ์ตูนโดยใช้เทคนิคสีไม้ ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ หนึ่ง สีไม้ ครับผม สอง สำลีเอาไว้เกลี่ยสีนะครับ สาม จานสี สี่ ภาพการ์ตูนต้นแบบนะครับ ห้า กระดาษรองวาด กระดานรองวาดนะครับ นั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สีไม้เนี่ยเราจะใช้วิธีการไปฝน ฝนกับกบเหลาดินสอ หรือที่เหลาดินสอที่เรามีนะครับ ให้ได้ เนื้อสี ที่ละเอียดนะครับ ในการลงเราก็ใช้สำลีที่เราเตรียมไว้นี้นะครับ จุ่มลงไปบน สีนะครับ แล้วมาเกลี่ย ลงบนภาพต้นแบบ นะครับ ช้าๆ เราเราเกลี่ยจาก เส้น เข้าข้างในนะครับ ขอบเส้นเข้าข้างใน นะครับ ค่อยๆลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ จุดไหนอ่อนเราก็สามารถจะจุ่มสีเพิ่มได้นะครับ จุดไหนสีอ่อนเราก็จุ่มสีเพิ่ม ครับภาพการ์ตูนต้นแบบเมื่อสักครู่นี้ที่ลงสีเสร็จแล้วครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่า ในการลงวิธี การใช้ สีไม้ ไปฝนให้ไส้สีเป็นละเอียดนะครับ จะได้เนื้อสีจะได้ ความลึกความตื้นของสีที่อ่อนนุ่มมากนะครับ สำหรับผู้ปกครองหรือท่านน้องๆหนูๆที่สนใจคลิปดีๆอย่างนี้ขอให้ติดตามคลิปจากหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติในคลิปต่อๆไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ